สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ MaZDoG Channel นะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งพอดีมีคนขอเกี่ยวกับ Saw Awake PVE จริงๆ คิดอยู่นานมากนะกับคลิปเนี้ยคือมันสำหรับตัวผมมันทำค่อนข้างยาก เพราะว่า combo ของ Saw Awake มันไม่ค่อยตายตัวเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะสามารถถ่ายทอดออกมาให้ทุกคนพอจะเข้าใจหลักของมันได้หรือเปล่า ยังไงเดี๋ยวลองมาดูกันแล้วกันนะครับ โอเค ก็มาดู add-on กันก่อนละกันนะครับ ไล่มาตามนี้เลยนะ เริ่มจากท่าแรกเป็น Shift F เงาปะทุนะครับ ผมใส่ add-on ตีมอน 30 แล้วก็เป็นไล่เร็ว 10 เอาไว้ ส่วนตัวเนี่ยผมจะถนัดท่านี้เปิดเป็นหลักเลย เพราะว่าคือผมเล่น Sorceress มาตั้งแต่แรก ๆ เลย ตั้งแต่สืบทอดยังไม่เข้าเลย แล้วก็มันเหมือนท่านี้มันเป็นท่าเปิดตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว แล้วพอมันปรับ add-on มาเป็น T3 เนี่ยมันค่อนข้างดี เพราะว่าเวลามันได้ตั้ง 12 วินาที มันเพียงพอกับการที่เราจะไล่ combo หลังจากนั้นให้ครบเลยนะครับ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำไมผมถึงใส่ท่านี้เอาไว้นะ ต่อมาก็จะเป็นล่าเงาล่าเงาผมจะใส่ป้องกันตัวเองไว้ 20 นะ เพราะว่าที่ฟาร์มหลังๆนี่มอนตีแรงเหลือเกินของก็น้อย <laughs> ไม่ไหวจริงๆนะก็เลยใส่ไว้ด้วย แล้วก็ ลดพลังป้องกัน monster นะครับ 20 ต่อมาก็จะเป็นล่าความตาย ผมจะใส่เป็นตีหลัง 5% ไว้ แล้วก็ critical 5% เหตุผลที่ใส่ท่านี้ไว้เพราะว่าท่านี้มันสแปมได้ เวลาถ้าเกิด buff ตีหลังกับ cri เราหมดเนี่ย เราก็จะสามารถสแปมท่านี้ได้ตลอด ต่อมา Shift Q นะครับ Shift Q ล่าวิญญาณก็จะเป็นใส่แม่นใส่แม่นเอาไว้ อย่างที่รู้ๆกันว่าตอนนี้ต้องการแม่นพอสมควรก็เลยใส่ไว้ด้วยในท่านี้นะครับ แล้วก็ท่านี้มัน cooldown น้อย 5 วิเองก็เลยรู้สึกว่าเอามารีดแม่นได้บ่อยๆ ก็ดีเหมือนกันนะครับแล้วก็จะเป็นอัตรา critical ก็จะอยู่ที่ท่านี้นะครับ อัตรา cri 30%ต่อมา Shift F ความมืดที่พัดกระหน่ำนะครับ อันนี้ก็จะใส่เป็นตีมอนเพิ่มอีกรอบหนึ่งแล้วก็ตีเร็วเพิ่มด้วย เปิดท่านี้มาพอเรา combo เรียงมาสักพักหนึ่งท่านี้จะอยู่กลางๆเลยของผมนะของ combo ผมก็เลยเหมือนเอาเป็นรีดเรื่องตีมอนกับความเร็วกันเหนียวไว้อีกรอบหนึ่งประมาณนี้นะครับสุดท้ายแล้วก็จะเป็นฝ่าความตายนะครับฝ่าความตายนี้ก็จะเป็นลดพลังป้องกัน แล้วก็เป็นลดหลบของฝั่งตรงข้าม ท่านี้เราก็จะสแปมค่อนข้างบ่อยนะ ก็เหมือนเอาไว้ debuff monster นะครับ หลักๆ add-on ผมจะจัดประมาณนี้ โอเค มาถึง combo กันบ้าง อย่างที่บอกตอนต้นคลิปเลยว่าคือ Saw Awake เนี่ยมันไม่ค่อยมี combo ตายตัวเท่าไหร่ มันเหมือนมันอยู่ที่จังหวะที่เราอยู่ตรงนั้นอะเราใช้ skill อะไรได้บ้าง คร่าวๆเลยเนี่ย ผมจะแบ่ง part ออกไปเป็น 3 ส่วน 1 คือ part ที่เป็น buff ตัวเองก่อน 2 จะเป็น part damage แล้วก็สุดท้ายเลยจะเป็น part เชื่อมนะครับ part ทางเชื่อมที่จะเชื่อมกลับมาเข้าสู่ combo part แรก นะครับ เดี๋ยวลองดูไปทีละ part ละกัน เดี๋ยวจะค่อยๆค่อยๆพูดไปเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยๆ ลองทำให้ดูนะครับ อ่ะโอเค อันดับแรกเลยนะครับ ผมจะเปิดด้วย shift คลิกซ้ายนะ shift แล้วก็คลิกซ้าย นะครับท่านี้มันได้คีด้วย ก็เหมือนเอาไว้เปิดคีทั้ง 40%ก็กดเปิดไปเลย ต่อไปจะเป็นท่า F นะครับ F เนี่ยมัน ได้ความแม่นยำด้วย มันได้แม่นตั้ง 6%ผมจะต่อเข้าท่า Shift F นะครับ เวลาเรากดท่านี้คือถ้าเกิดเรากด F ไว้ก่อน แล้วเรากด Shift ตามอ่ะมันจะติดท่านี้เลยนะ F แล้วก็ Shift พอต่อกันปุ๊บ จากท่าแรกก็จะเป็น โอเค ต่อมาก็จะเข้าท่า C swap นะครับ พอ Shift F มาปุ๊บ จะต่อเข้า C swap แล้วก็ turn back slash เลย ไอ้ turn back slash เนี่ยมันจะ cut animation ให้นะ ถ้าเรา tap สั้นๆ ต้องไม่กดค้างนานนะครับ แล้วก็จะต่อด้วย shift คลิกขวาครับ ผมจะปล่อยท่านี้ทิ้งไว้นะ มันเหมือนมันจะได้แบบ รีด damage มอนขึ้นมาด้วย มันก็โดนเหมือนเป็นแบบ DPS ไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ย นิดๆหน่อยๆก็ยังดี หลังจากที่ปล่อยกงจักรไปแล้วเนี่ย ก็จะเป็นลงคลิกซ้ายครับ ลงคลิกซ้ายนี่ก็เอาเรื่องคีกับเรื่องตีหลัง ท่าสุดท้ายของการไล่ buff แล้วก็จะเป็น Shift Q ครับ คราวนี้ buff เราก็จะเต็มแล้วเต็มเลยสำหรับชุดแรกนะ อันนี้เป็นท่ารีด buff ทั้งหมดเลย ต่อมาก็จะเป็น part ที่2นะครับ เป็น part ที่เริ่ม damage แล้ว เราจะต่อมาจาก Shift Q ใช่ไหมถ้า Shift Q ผมก็จะปั่นก่อนทีนึง คลิกขวาก่อนนะ ปกติผมจะคลิกขวาก่อน คือสมมุติถ้าเราคลิกขวาก่อนมันจะตั้งเคียวใช่ไหม แล้วก็ค่อยปั่น มันจะไม่มีแอนิเมชันแต่ถ้าเกิดเรากด W ก่อนอะเรากดเดินหน้าก่อนแล้วเราปั่นอะมันจะมีง้างเคียวนิดนึง ต้องคลิกขวาก่อนนะครับ แล้วตามด้วย W มันจะไปอย่างนี้เลยนะ ก็ปั่นไปปั่นกลับ พอหลังจากปั่นเสร็จนี่ผมจะเข้าท่า Shift F แล้วก็ Space Bar นะครับ Shift F แล้วก็ Space Bar พอหลังจาก Shift F Space Bar แล้วก็จะปั่นอีกรอบนึง แล้วก็จะตามด้วยท่าปาดเขียวครับ แล้วก็คลิกซ้ายค้างไว้ มันก็จะเข้าท่าต่อเนื่อง เป็นท่า กระแสนะ ไอ้สะบั้นจิตวิญญาณโอ้โหชื่อ โอเค part damage ก็จะหมดแล้วครับ เดี๋ยวลอง รวมกันดูนะครับ ผมจะเริ่มจาก Shift Q นะ ก็จะจบแบบนี้นะครับ ทีนี้ก็เอา combo 1กับ 2 มารวมกันนะครับ มันจะได้ประมาณนี้ อันเนี้ยโดยรวมมันจะประมาณนี้นะ ทีนี้ถ้าเกิดมันเหมือนมัน buff มันมีอะไรหมดก่อนเนี่ย อย่างเช่น critical กับตีหลังเนี่ย ด้วยท่าเนี้ย คือเราก็สแปมระหว่าง combo ก็ได้นะ อย่างเช่นสมมตินี้มาปุ๊บ ฟันก่อนก็ได้ แล้วก็ค่อยปาดเคียว ฟันก่อน เนี่ย คือมันค่อนข้างยืดหยุ่นนะครับ combo ของ Awake อะขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยว่าเรียง add-on ยังไง skill ยังไง แล้วก็ทางนิ้วแต่ละคนน่ะถนัดยังไง มันสามารถเอาไป adapt เองได้เลยนะ สุดท้ายนะครับก็จะเป็น combo ที่ 3 จะเป็นพวกท่าเชื่อม ท่าเชื่อมในที่นี้สำหรับผมหมายถึงอะไร คือหมายถึงท่าที่มันสามารถกลับไปคลาสแรกได้ไม่ว่าจะเป็น Shift Z Shift X ท่าแมกนูส หน้าหายนะสีเลือด มันเป็นท่าเชื่อมที่เราสามารถเปลี่ยนคลาสเพื่อกลับไปเริ่มที่ combo หนึ่งใหม่อีกรอบหนึ่งโอเคอ่ะมันจะประมาณนี้นะ มันจะประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ คือเหมือนถ้าเชื่อมสุดท้ายแล้วเนี่ย เราเลือกใช้ skill อะไรก็ได้วนไปเรื่อยๆตาม cooldown ที่เรามี เพื่อให้มันกลับไปที่คลาสแรก เราจะได้เริ่ม combo ที่ 1 ใหม่ นะครับสำหรับ combo ก็ประมาณนี้ โอเคมาถึงเรื่องอุปกรณ์กันบ้างนะครับสำหรับอุปกรณ์นี่ผมอยู่ที่ cap 314 สืบทอด แล้วก็ 316 ที่ Awake ก็จะเป็น cap 316 พอดีนะครับ ส่วนอัญมณีอัญมณีผมจะมี2 preset หลักๆเลยนะครับ อันนี้คือ preset แรกที่ใช้ นะครับจะใช้ preset ตามนี้เลย หรือบางคนน่ะถ้าเกิดไปอยู่ไกฟินเงี้ยเน้นอยากได้แบบตีหลังแรงๆ ก็อาจจะใส่เป็นตีหลังก็ได้ นะครับใส่เป็นตีหลังก็ได้ แล้วแต่อันนี้แล้วแต่ถนัดเลย นะแต่ส่วนตัวหลังๆผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยต่างกันแล้ว ก็เลยใช้เป็นชั่วร้ายเหมือนเดิมนะครับ ที่เหลือก็ตามนี้เลยครับอาคิด2เม็ดทรยศ2เม็ดมาคาโล4เม็ดแล้วก็กล้าหาญ2เม็ด ทำลายล้างอำมหิต2เม็ดน้ำตาแห่งกิเลน1แล้วก็อันนี้ไม่รู้จะใส่อะไรก็เลยใส่ damage เพิ่มไป นะครับ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะใส่อะไรก็ได้ตามสะดวกเลยนะครับ ส่วนอีก preset หนึ่งจะเป็น preset ที่เอาไว้ไปฟาร์มที่ที่มันล้มไม่ได้อะ อย่างเช่นพวกแบบป่าแอช นะครับที่เหลือก็จะตามนี้เลย โอเค ปิดท้ายก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะมี ฟาร์ม 3 ที่ให้ดูนะ ผมจะมีฟาร์มไกฟินดาร์คซิเกอร์ แล้วก็จะมีฟาร์มป่าแอชนะครับ ก็จะเป็น combo ฟาร์มเล็กๆน้อยๆ นะครับ ก็หวังอีกเช่นเคยว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับ คนที่ต้องการดู combo นะครับ แต่อย่างที่บอกว่า combo ของ Sorc Awake เนี่ยมันค่อนข้างยืดหยุ่นมาก แล้วแต่สถานการณ์มากๆ เพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้ดู ละกันนะครับ โอเค ยังไงก็เหมือนเดิมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็คิดว่าน่าจะมีเวลากลับมาเล่นวิดีโอแล้วแหละนะ ยังไงขอบคุณทุกคนมากครับที่ติดตาม
'Cause we already lost, addicted to the rush. I never meant to fall. All I wanted was a touch of artificial love. We just make it up, 'cause reality will never be good enough. And even if it was, we just mess it up. Artificial love. Artificial love. Artificial love, we just make it up, 'cause reality will never be good enough. And even if it was, we just mess it up, 'cause we already lost, addicted to the rush. I never meant to fall. All I wanted was a touch, 'cause we already Addicted to the rush, I never meant to fall. All I wanted was a touch, artificial love. Artificial love. Artificial love, we just make it up, 'cause reality will never be good enough. And even if it was, we just mess it up. How can you know what's in our mind when in between the good and bad is such a thin line? How can you know what's in our heart when often hate motivates and love tears you apart? Artificial love. Artificial love. Artificial love, we just make it up, 'cause reality will never be good enough. And even if it was, we just mess it up. Artificial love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 .